สวัสดีทุกคนเลยครับผมอยู่กับช่อง Gamemai official เนาะ อี พี ที่แล้วเราก็เจอกับการท่าเรือและ บี จี ปทุมเราก็เก็บไปได้ทีมละหนึ่งแต้มครับผม อี พี นี้เรายังเหลืออีกสามทีมยักษ์ใหญ่เนาะบุรีรัมย์เมืองทองแล้วก็ทูแบงคอก โอ้โหมาดูกันว่าผมจะผ่านสามทีมนี้ได้หรือไม่ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ครับผมเป็นกำลังใจเนาะจะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผม โหทำมาหลายซีซั่นแล้วยังไม่โตเลยเนาะสำหรับช่องของเราพูดคุยกันหน่อยเนาะอยากได้ตัวไหนยังไงผมจะได้มีแนวทางทำคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูนัดที่สี่ของศึกรีโว่ไทยลีกกันครับผมเจอกับบุรีรัมย์เนาะบุรีรัมย์ก็เปิดบ้านช้างอารีนาต้อนรับการมาเยือนของนครปฐมครับผม ทั้งสองทีมครับผมเดินสู่ตรงสนามเนาะเฮ้ยไอหมอนั่นคุ้นๆมาเบอร์สิบเจ็ด เหมือนโจนาธานเข็มดีเลย ไม่ได้อยู่ราชบุรีเหรอ สงสัย บุรีรัมย์ซื้อตัวมาครับผมโหเสริมกองหลังเนาะเป็นโจนาธานเข็มดี นี่โอ้โห ช้างอารีนา คนเต็มสนามทุกคนโอ้โห เกินไป โอ้โหกดดันทีมเราละ จะไหวไหมเนี่ยนครปฐม สำหรับนครปฐมเนาะโหนัดนี้เจอบุรีรัมย์ในบ้านของบุรีรัมย์แล้วก็กลับมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองเนาะ <laughs> งานใหญ่รอเราอยู่ครับผม บุรีรัมย์เนาะโอ้โหมาในระบบ สี่สามสามครับผมกองหลังเป็นโจนาธานเข็มดียืนคู่กับพรรษาโอ้โหแน่นแน่เลย แล้วก็กองหน้าเป็น นิโคลาเนาะแล้วก็เชดาเยฟอีกตัวหนึ่งเป็นหน้าเป้าผมอ่านไม่ออกเนาะน่าจะ น่าจะเป็นคูดูโต้เนาะถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์เนาะ มาดูฝั่งนครปฐมบ้างเนาะมาในระบบเดิมครับผมชุดเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะวันนี้ ไอ้ทาคูริโตะ มาเตรียมคิกออฟครับผมเจ้าบ้านเขี่ยลูกเริ่มเล่นเนาะ บอลอยู่ที่เชดาเยฟล็อกล็อกหนีจิตปัญญา เราเข้าในมา ดูคูโต้จะยิงได้ไหมยิงโอ้โห หลุดกรอบครับผม <laughs> โดนดุมสองเนาะโดนทำลายจังหวะแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับผมลูกนี้ ดู พลิกมาอย่างสวยแล้วมีพื้นที่มีเวลาเนาะแต่โอ้โหโดนบีบ มันพันแข้งพันขานะยิงได้ไม่เต็มที่ เป็นบอลตั้งเตะของนครปฐมเปิดมาลูกนี้ อ้าวบอลมาล้นมาที่ เชดาเยฟมาที่คูดูโตเจอ อัพโลทำฟาวครับผมลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะของบุรีรัมย์ โอ้โหเล่นงานคนเลยเว้ย เขาซิก เขาซิกเปิดลูกนี้เชดาเยฟโอ้โหจักรยานอากาศ สารตนพง ออกมาที่โดโลซิมิกเปิดลูกนี้ไม่ถึงครับผมจนทานเข็มดีมงดักไว้ได้ เป็นบอลของบุรีรัมย์ตั้งที่จนทาน พีระดลเจอปั๊มไปได้ เชดาเยฟได้บอลล็อก ต้องตัดเกมครับผมอ้าวนฤบดินทร์เติมสวยพีระดลพีระดลเจออัพโลยังเก็บบอลไม่ได้ จังหวะนี้จิตปัญญาตัดได้สวยเชกินี่มาที่อัพโลตรงกลางดวลกับเขาซิกไม่ผ่านเขาซิกพีระดล พีระดลข้างหน้ามีขออ้าวอัพโลเอาคืนมาได้ สารสมพงษ์เปิดเลียดมา ดูโรซิมิกเข้าในมาที่ สัจพรออกมาที่ทาคุอิโตะดวลกับสัตลักษณ์ไหประโคน ไปไม่ได้คืนหลังมากิตดาวงแก้ว จิตตปัญญาดีดโอ้โห ยังได้อยู่ กิตดาไปเอาความขยันเนาะแย่งบอลมาได้ ทาคุริโตะ เปิดติดสัตลักษณ์ เอากิตดาเก็บบอลได้เยอะวันนี้ขยันจริงๆครับผมกัปตันช้างของเราโชคชัยชูชัยโอ้โหติด โอ้โหอะไรวะเนี่ย ติดบุรีรัมย์ คืนหลังมาจนทานเข็มดีเล่นทันกับเขาซิก เขาซิกโอ้โหคืนมาที่เข็มดี เปิดลูกนี้มา สวยตะลัก บอลยังขึ้นหน้าไม่ได้เนาะแล้วลูกนี้โอ้โหวันนี้จนทาน เปิดบอลแม่นเว้ย สัตลักษณ์อืมตากุริโตะตัดได้ครับผมจบครึ่งแรกเนาะทำอะไรกันไม่ได้ทำกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ พักดื่มน้ำดื่มท่าครับผมวางแท็กติกกันใหม่เนาะ มาดูครึ่งหลังว่านครปฐมจะแก้เกมได้หรือเปล่า บอลอยู่ที่กิตดาวงแก้วไหลมาลูกนี้ทาคุริโตะข้างในมีแล้วยังไงตบ ลื่นโอ้โห จะตบเข้าในครับผมแต่ลื่นทั้งนั้นโอ้โห แต่ลูกนี้เปิดมา มงอ้าวเชกินี่ชิปลูกนี้มา มงเสยโอ้โหล้ำหน้าครับผม โอ้โหนิดเดียวเองอ๋ออยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับผม อือหือดูโรเซมิกเนาะจะหม่ง ชงให้เพื่อนซะหน่อย เป็นลูกตั้งเตะของบุรีรัมย์คาสิก มาที่สัตลักษณ์ไหประโคน ออกมาทางซ้ายสุดสุภชัยใจเด็ดเจอฉกครับผมโชคชัยชูชัยไป ไหลมา ยกลูกนี้จิตทปัญญาเล่นกับ ดูโรสมิกสั้นๆนฤบดินทร์กวาดลูกนี้อยู่เลย เอายังเก็บได้อัพโลแล้วเล่นเร็วครับผมลูกนี้ ล้ำหน้าครับผมโอ้ย ลูกนี้คิดดีทำดีนะ จะเล่นเร็วสักหน่อยล้ำหน้าทั้งนั้น เป็นวันตั้งเตะของบุรีรัมย์นฤบดินทร์เปิดยาวๆมาข้างหน้ามี ดักได้สวยแล้วเป็นบอลของนครปฐมเก็บได้ สัจพลเปิดข้ามฟากมา กฤษดาวงแก้วข้างหน้าทาคุริโตะขอไหลลูกนี้สวยธนทานโอ้โหเอ้าเจอดักได้ทาคุริโตะปวดแล้วข้างในมีหนึ่งคน ยิงไหมลูกนี้โอ้โหไม่ได้ เอาเป็นบอลของบุรีรัมย์มั่งสุภชัยใจเด็ดอ้าว สัตลักษณ์ สุภชัยใจเด็ด มาที่ ดูรุโต ออกมาที่เชดาเยฟเชดาเยฟตัดมาข้างในสวยแล้วยังไง ยิงโอ้โหโดนจนได้ครับผมทำเขาไม่ได้แล้วเจอเขาเลย เจอเขาสวนเลยครับผมลูกนี้ เป็นความผิดพลาดของนครปฐมเนาะ ฆ่าเขาไม่ตายครับผม ดู เชดาเยฟ บังแล้วหักเข้าใน โอ้โหโล่งๆเลยยิงไปทางเสาสองเนาะ โอ้โห บุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมเดลี่อัพโล มาที่โชคชัยชูชัย อัพโล เอาเปิดติดอีกเวรกรรม พิตดล โอ้โหรองเท้าคนละสีเลยเว้ยแม่แห่แฟชั่นจริงๆเชดาเยฟ เชดาเยฟจะไปเองเอ้าผ่านอีกเอ้า มา เชจินี่ต้องไปขวางไว้แล้วเปิดได้ด้วยสุภชัยไม่ถึงครับผมแต่พีรดลยังเก็บได้พีรดล เข้าในมาแล้วลูกนี้จะสับนี่ติดจิตปัญญาที่สุดครับผม ไหลมาลูกนี้เอาเลยโตแล้วทาคุริโต ไปลากลากโอ้โหจนฐานวิ่งเร็วจังวะอึ๊บไปไม่ได้ดึงก่อนข้างในมีเปิดลูกนี้โอ้โห สัจจุพร มองไม่ถึงครับผมโอ้โหปลายผมเองเมื่อกี้ อ้าวบุรีรัมย์เปลี่ยนตัวเนาะเอาสัตลักษณ์ไหประโคนกับนฤบดินทร์ออกครับผมส่งคิมินฮยอง ลงมาแทนเนาะ ทางเราก็เปลี่ยนตัวเหมือนกันเนาะเอา จิตทปัญญาออกครับผมส่งกิตนะลง พรรษา มาที่คิมมินฮยอง เชดาเยฟ โดนลุมสองอ้าวอัพโลดักได้สวย สารสมพงษ์กฤษดานนทลักษ์ เจอตัดบอลได้ผมเชดาเยฟจริงตัดฟาวเขาเลย <laughs> ไม่งั้นอันตรายครับผมไอ้หมอนี่เนาะ ปล่อยไปไม่ได้ ล็อกสวยด้วยนี่ไงตัดก็เลย <laughs> เขาซิกครับผมเปิดลูกนี้โอ้เปิดดีไหมเปิดไม่ดีอ้าวยังได้อยู่เชดาเยฟคืนหลังมา ตาคุ สวยทัชระเพิ่งลงมาดักได้ แล้วโยนมาที่ดูโรซิมิกโอ้โหจับบอลแป๊ก เข้าทางพรรษานะเป็นทาน ลูกนี้มาที่สุภชัยใจเด็ดข้างหน้าเพื่อนขอ ดูรุโต้ขอไม่ให้ อ้าวเจอชกได้ของกีฬาวงแก้ว มาที่พัชระชานรงค์ สุภชัย สุภชัยเจอลุมสอง เอา มันครับผมคราวนี้ดูโรซิมิกไปเองโดนกับพิรดล พิรดลแม่งตัดได้อีก เชดาเยฟนี่เนี่ยอัพโลสวย อัพโลเล่นดีเว้ย ดูโรซิมิกกิษณะทนทารักษ์ จ่ายไม่ดีเข้าทางจนทานเอ้าลูกนี้ตัดได้สวยพัชระชานรงค์โอ้โหชนเสาโอ้โหนีออนคู เตะทิ้งออกมา เชดาเยฟโอ้โหวันนี้มันได้บอลบ่อยอย่างว่าไอ้เชดาเยฟเนี่ยตัดซะเลยมันไส้ โอ้โห ใบเหลืองแรกของเกมครับผม อันตรายจริงๆ ดู กวาดคนเลยครับผมลูกนี้โอ้โห คนเต็มๆครับผมไม่มีวัวผสม เป็นกฤษณะทะนนทลักษ์นะกฤษณะมงทิ้งออกมา โอเคครับผมโอ้โหจบ เก้าสิบนาทีเนาะเป็นบุรีรัมย์ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม ก็เป็นเชดาเยฟเนาะทำประตูชัยในนัดนี้ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนาะโอ้โหบุรีรัมย์เหนือกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยิงยิงไปสามครั้ง ยิงเยอะกว่าเราอีก <laughs> บี จี ก็ชนะขอนแก่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมการท่าเรือชนะ ลำพูนวอริเออร์สาม โอ้โหสามประตูต่อหนึ่ง เมืองทองแพ้ราชบุรีเหรอเนี่ย สี่หนึ่ง โอ้โหตอนนี้ทำให้สถานการณ์ของเราตกเป็นอยู่อันดับแปดเนาะโอ้โหมีห้าคะแนนครับผม อืมอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ มานัดหน้าเจอเมืองทองครับผม อืมพวกเรายังทำไม่ดีไม่พอเนาะโอ้โหผู้จัดการทีมออกมาต่อว่าแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องยอมรับความจริงครับผม เดี๋ยวมาดู แมวมองกันบ้างเนาะสเกล ก็ผมตอนนี้สนใจคนนี้เนาะเมธีสารคำ ก็เป็นกองหน้าของเกษตรศาสตร์ครับผมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อายุน้อยอยู่เลยยี่สิบหก แล้วก็ ที่เหลือก็ประมาณนี้ครับผม เอ้ยคนนี้ก็น่าสนใจเนี่ยชัยวัฒน์บุญลานเนี่ย วงศกร เด็กเมืองทองไหมเอา อ่ะเดี๋ยวผมลองติดต่อดูเนาะโอ้โหค่าตัวแพงเหมือนกันนะเนี่ยแสนสาม อืมขอลดสักหน่อยดีกว่า อ่าเอาสัก เก้าหมื่นหก <laughs> สัญญาสองปีครับผม เงินเดือนสามหมื่นเหรอเกือบสี่หมื่นเนี่ยเดี๋ยวขอลดหน่อยเถอะ ไม่ใช่ เอ่อ อ่ะเอาสักสามหมื่นนะ อืม อ่าสองหมื่นสองหมื่นสามครับผม แล้วก็ให้โบนัสชนะไปแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวนะชัยวัฒน์บุญลานของลำพูนวอริเออร์อ่านี่ก็น่าสนใจครับผมอายุยี่สิบเจ็ด จอมหาช่องว่างเนาะ อืมน่าสนใจน่าสนใจหกสิบสองเนี่ย stat โอ้ speed เร็ว เท้าที่ไม่ถนัดสามครับผม อืม ไหนขอดูความสามารถพิเศษยิงบอลฮุบลงพื้น super sub มีจิตวิทยานักสู้ครับผม นักเตะจอมอึดนะน่าสนใจเนาะ เดี๋ยวผมลองเซ็นสัญญาดูเนาะ โอ้โหอันนี้ถูกอยู่นะเนี่ยแสนสามเอง ขอต่อหน่อย เดี๋ยวผมยังไม่ได้ซื้อนะคือขอเจรจากับสโมสรก่อนเนาะ ว่าน่าซื้อไหมรอเขาเจ้าตัวตอบกลับครับผม ถ้าน่าซื้อผมก็จะมาซื้อนะ อี พี หน้า อี พี นี้ก็เราติดต่อไปก่อน ก็ประมาณนี้เนาะให้ไป เกือบแสนครับผม เก้าหมื่นสองพัน เนาะแล้วก็เงินเดือน เงินเดือนผมให้ไป สามหมื่นสองพัน แล้วกันสัญญาสองปี โบนัสการทำประตูไม่ให้เนาะโอเค เพราะว่าเงินเดือนเยอะแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวเราไปนัดต่อไปกันเลยเนาะเจอกับเมืองทองครับผมเปิดบ้านต้อนรับเมืองทองกันสักหน่อย อืม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตรงกลางเนาะเอากฤษณะออกแล้วกัน ส่งใครดีส่งใครดี อืม เดี๋ยวนะอาทิตย์ อาทิตย์เบิร์ดอ่านไม่ออกโอ้หัวตกอีก <laughs> เอาออกแล้วกันเอาพัชระชานรงค์เหมือนเดิมดีกว่าไว้ใจได้สุดเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนกลางตัวลุกก่อนเอาเจนณรงค์ภูผาลงแทนครับผมลงแทนกฤษณะเนาะแล้วอีกคนนึงเอา เอาใครดี กนกพล กระดุกกนกพลแล้วกันเนาะแทน จิตตปัญญาครับผม นี่กนกพล ปุษปาคมนี่ชื่อเท่ว่ะ เราก็ rotation ตรงกลางครับผม นี่นำทัพมาโดยเลลี่อัพโลครับผม ฝั่งนู้นก็นำทัพมาโดย เจ้าเตอร์ครับผมมิตรเทพป้อมพันธ์เนาะโหตัวนี้ผมก็ชอบนะเนี่ย อยากได้อยู่ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าก็จะเริ่ม รู้แล้วเนาะว่า นักเตะคนไหนที่ผมเริ่มจะซื้อเข้าทีมเนาะ อืม ผมยังรู้สึกว่า ปีกกับแบ็คมันไม่ค่อยดีว่ะ <laughs> ตัวที่โอเคก็มี เลลี่อัพโลเนาะ สารสมพงษ์ก็ยังไม่เท่าไหร่ ยิ่งดูโรซิมิกไม่ไหวเลย เมืองทองครับผมมาระบบ สี่หนึ่งสองสาม เนาะวิลเลียนป๊อปโอ้โหเป็นกองหน้าเว้ย เริ่มเกมของผมพัชระชันณรงค์เขียนลูกเริ่มเล่น เลลี่อัพโล ปริญญาอุตเภา หักข้อมาทาคุริโตะเจอวิลเลียนป๊อปเบียดอยู่แล้วยกลูกนี้ไม่ถึง โสพลวิทย์ลักญาติเปิดมายาวๆอ้าวบอลมาอยู่ที่นครปฐม กนกพลบุษปาคม แทงลูกนี้มาดูโรซิมิกล็อกหนึ่งทีคืนหลังมา สารสมพงคอสลูกนี้ เข้ามือโสพลวิทย์ โสพลวิทย์ <laughs> ติดอ่างทุย มา ปิยนัท ทอดสนิทกับผมโอ้โหเป็น เป็นพี่น้องกันเหรอเนี่ยเปิดลูกนี้ เอาเอาบอลถึงทาคุริโตะแล้วจะหักข้อติดสุวิทย์ไปโพลาด คืนมาตั้งกัน สวย เดี๋ยวเทพเบิ้ลลูกนี้โอ้โหลูกชุดนี้น่ากลัวครับผมหักข้อมาอ้าวไม่ผ่าน สารสมพงษ์ตั้งกันใหม่ที่ปริญญาอุตภเปา แทงมาเอ้าวีรเทพ ทรงวุฒิ อินเดียนป๊อปเจอดัก สวย ไป เปิดลูกนี้ดูโดซิมิก ข้างหน้ามียก โอ้โหไม่ถึงอีก โอ้โหดีดลูกนี้โอ้โหโชว์เหนือไว้ <laughs> มาวีรเทพป้อมพันธ์ ทรงวุฒิ เจอปริญญาอุตภเปาดักได้สวยแล้วแทงมาดูโรซิมิกตัดเข้ากลางมา เจนณรงค์ไหลมาทาคุริโตะล็อกไว้ตรงกลางมีไหลมาพัชระโอ้โห แม่ยิงหลุดกรอบออกไปเยอะเลยครับผม นิดเดียว ดูครับผมทาคุริโตะเนาะล็อกสวยแล้ว ส่งเข้าในมา โหเจ้าตัวกุมหัวเลยครับผมลูกนี้โอ้โห บอลมาที่วีรเทพ ทรงวุฒิ ไหลออกมาที่วิลเลียนป๊อปแล้วทางไหนยิง ติดบล็อกครับผมลูกนี้เป็นลูกทุ่มลูก corner ครับผมของเมืองทองเนาะ วีรเทพป้อมพันธ์ จะเป็นคนเปิด corner เปิดลูกนี้มามงโอ้โห แม่เกือบขึ้นนำครับผมสำหรับเมืองทองเนาะดูลูกนี้มงโอ้โห สุวิทย์ครับผม ชัดชัยบุตรพรหมเปิดยาวๆมา วินเนียนป๊อปเหรอ โชคชัยครับผม ทากุริโตะ เจนณรงค์ภูผาแทงลูกนี้สวยพัชระยิงเรียบร้อยครับผมไม่เหลือตีลูกนี้โอ้โห แม่โคตรเยี่ย เอาละครับผมนับหนึ่งแล้วครับผมนครปฐม โอ้โห โสพรวิทย์รักญาติหมดสิทธิ์ครับผมลูกนี้ เกม อย่างนี้ก็มันดีนะ นครปฐมขึ้นนำโอ้โห ดูไหลลูกนี้มา แล้ว ยิง หาย นครปฐมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับผม สุวิทย์ไปโพราชขึ้นหลังมา ยศพล ชาติชายแสงดาวออกมา ที่สราวุธอยู่เชื้อโอ้โหเด็กชัยนาทนี่มันเนี่ย เจอกึ่งกึ่งอยู่อ้าวเจอชากินี่ชากินี่ดักได้ เลลี่อัพโลแทงลูกนี้สวยเจนณรงค์เปิดมาอีกแล้วลูกนี้น่ากลัวพัชระชาญณรงค์ชิปโอ้โห แม่ ติดเล่นไว้หน่อย ปิยนัททัศนิท ชาติชายแสงดาวเจอตัดได้เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว ยิงโอ้โหพัชระ โอ้โหใจคอจะยิงอย่างเดียวเลย เป็นความผิดพลาดของเกมรับเมืองทองเนาะ เกือบครับผมเกือบเผาบ้านตัวเองโอ้โห โสภมิตรรักญาติ ไหลมา สวย ทรงวุฒิไข้ควรออกมาทางด้านขวาสรายุทธอยู่เชื้อ เจอชนลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับผม ไม่เห็นด้วยเนาะ สำหรับ ผู้เล่นของนครปฐม ดูลูกนี้เข้าไปขวางเฉยๆปะ ดู โวยครับผมโวย ผมบ่ได้เฮ็ดนะ คือเป้าให้เขา เป็นลูกตั้งเตะครับผมวีรเทพป้อมพันธ์เปิดมาลูกนี้ มง ยังเก็บได้อยู่เมืองทอง ไหลมา ทรงวุฒิออกมาที่วิเลียนป๊อปไหลต่อมาที่สุวิทย์ไปโพลาดมาเปิดไม่ได้ครับผม <laughs> เจนณรงค์ภูผา ยกมาสวยลูกนี้ถึงทาคุริโตะข้างหน้ามี ข้างหน้าเพื่อนขอโอ้โหดูโรซิมิก ช้า คืนหลังมาสมมิตรเบิ้ลยาวๆมาครับผมสเตฟาน บอลมาถึงเลลี่อัพโลยังสวนอยู่ครับ ยังสวนอยู่เนาะแล้วป่องลูกนี้ มันเช็ดบางไปหน่อยนะเข้ามือสอบมิตรรักญาติ แม่ แล้ว นครปฐม บุกต่อดูโรซิมิก ดูโรซิมิกออกมาที่สารสมพงษ์เปิดลูกนี้เจน ลงยิงโอ้โห แม่บอลมันตกพื้นแล้ว จังหวะจบมาจบไม่ตรงกรอบ ดูผมโอ้โหหม่งปั๊มกันเนาะแล้วบอลมันตกพื้น รีบยิงไม่ได้ มาอีกชุดครับผมดูโรซิมิก ดูโรซิมิก เจอฉกโอ้โหสไลด์ลูกนี้จานบอกลุกลุก วีรเทพออกมาที่ปิยนัททอดสนิทแล้วเปิดยาวๆลูกนี้สวยจัด ถึงสรายุทธอยู่เชื้อเดี๋ยวลูกนี้ล็อกแล้วคอสมาสเตฟานมองขึ้นหลังมาปิยนัท ยิงโอ้โหตวัดลูกนี้ยังสวยโอ้โหแต่ติดบล็อกครับผม โอ้โหปิยนัททอดสนิทเนาะ เป็น corner ของเมืองทองเนาะโอ้โห นครปฐมเปลี่ยนตัวผู้เล่นสองคนครับผม แล้วดูจังหวะนี้ก่อนเนาะโอ้โห corner เราเมืองทองเก็บได้ เราเป็นบอลส่วนของนครปฐมครับผม ข้างหน้ามีดูโรซิมิกขอแล้วไหลมาสวย ไหลไปไหลไปไหลไปจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกหักเข้าในมาแล้วยิงครับผมโอ้โห เรียบร้อยโอ้โหลูกที่สอง เพิ่งลงมาครับผมโอ้โห สัญชัยชาวเล่าขวัญครับผมโอ้โห ไม่ธรรมดาผมโอ้โหลงมาสัมผัสบอลไม่ถึงห้านาที แม่ ยิงเป็นกระสุนปืนเลยไหมลูกนี้ Man of the Match ของไทยลีกวะเนี่ย ลูกยิงสุดสวยประจำสัปดาห์ครับผม <laughs> ดูดูโรสมิกเนาะลากจนสุดเส้นแล้วข้างในมีเพื่อนขอสองคนครับผมหักเข้ามาแล้วลูกนี้ยิงโล่งๆแรงๆโอ้โห ไม่แห่ ลูกนี้สวยประจำสัปดาห์หรือเปล่า โอ้โหอยู่ตะข่ายสั่น เป็น นครปฐมขึ้นนำสองศูนย์ครับผมโหคิดต้องโดลงมาแล้ว ยืนเซนเตอร์เหรอ ยืนกลางเลยวะเฮ้ย ณัฐวัฒน์ มาที่วิรเทพวิรเทพดึงสวยคณะคำยกมาที่สเตฟานออกมาที่มิเลียนป๊อปมิเลียนป๊อปดึงจังหวะแล้วโชคชัยตัดได้สวยไปทาคุริโตะทาคุริโตะมองแล้วเปิดยาวๆพุ่งๆลูกนี้ทันไหมทันไหมเอ้ย เบียดสู้ไม่ไหวครับผมแล้วเปิดทิ้งมาลูกนี้ โอเคครับผมจบเกมเนาะเป็นนครปฐมชนะไปสองประตูต่อศูนย์เนาะสองประตูมาจากพัชระ ชัยนรงค์ครับผมแล้วก็ สัญชัยเนาะชาวเล่าขวัญครับผมโหผู้ปิดประตูชัย แล้วแมตช์ก็เป็นพัชระชัยนรงค์ครับผม โอ้โห การท่าเรือชนะ บี จี หนึ่งประตูต่อศูนย์ทุกคนโอ้โหยังโหด อุ้ยทูแบงคอกแพ้ราชบุรีมิตรผล สามศูนย์ เลยโว้ย <laughs> ตอนนี้สถานการณ์ครับผมนครปฐมกลับมาอยู่ที่สี่ของตารางแล้วเนาะ เกาะ เกาะกลุ่ม ทีมใหญ่ๆอยู่ นัดหน้าเราต้องบุกไปเยือนรังธรรมศาสตร์นะเจอกับ ทูแบงคอกครับผมโอ้ฝาก ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนเนาะคลิปหน้าเรามาลุ้นกันว่าจะผ่าน ทูแบงคอกได้หรือไม่โอเคครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย